ครูใจดีค่ะ
ครูใจร้ายครูใจร้าย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเข้าโรงเรียนได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเข้าโรงเรียนนะคะ
โอ้ยไอตีรู้แหละว่าแน่น
อย่าแกล้งกันค่ะนักเรียน โอ้วันนี้มาเช้ากันมากๆเลยเก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ ครูน้ำหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
อะไร
มันกี่โมงกี่ยามมันจะเข้าโรงเรียนอยู่แล้วฉันให้เธอเข้า
7 โมงครู7 โมง7 โมงตรงเลยเนี่ย
7 โมง
7 โมงตรง
เบิ้ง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 
ไปเข้าเลยเข้าไปรอเลย
ไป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 
สวัสดีครูน้ำหนึ่งใจร้าย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอไป ในใหม่
นี่ในใหม่
เด็กพวกนี้นี่เล่นด้วยแล้วเหลิง
สวัสดีค่ะคุณนิลินนี่หนูมีพัดลมด้วย
อุ้ยดีแล้วอากาศร้อนต้องพกมาค่ะ
ดูนี่มีพาเลตแต่งตา
เกลลี่
อะไร
นี่วันนี้เกล
เสนอผอไหม
ครูอยู่ตรงนี้เหรอ
สอนแต่งหน้าของนักเรียนผู้หญิงไหม
จริงเหรอคะครู
เกลลี่ไปซื้อกระเป๋ามาใหม่
อู้สวยมากเกลซื้อมา
สวยไหมคะ
ครูอยาก
ได้จากของขวัญวันเกิดนะคะ
ครูอยากได้เหมือนกัน
หนูเข้าไปเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครูจะเสนอผอให้นะ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ตั้งใจเรียนนะคะทุกคน นี่นายโย
โคนิจิวะ
สวัสดีครับ
อ้าวนี่อย่างมึงมาคนเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ทำไมแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนกันล่ะ
เอาชิว
จะจบแล้วครับปีสุดท้ายแล้ว
จืบอย่า
โอเค
จืบปี
และนี่น้ำอะไร
ไม่มีเนี่ยเนี่ยไม่มีน้ำเนี่ย
อ๋อโอเคทำตัวให้มันเต็มบาทหน่อยนะทุกคนแล้วก็เข้าไปเรียนได้แล้ว
มันเมาครูมันเมาไปแล้วครับ
เมาลม
โอเคโอเคอารมณ์ดีแบบนี้แหละดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี เอาไหม
อะไรครู
เอามาทำไมในโรงเรียนเนี่ย
มันร้อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยืดอีกแล้วยืดอีกแล้ว
ไม่ได้ห้ามโปเต้เครื่องสำอางเนี่ย
แต่งตาค่ะ
แต่งตาอะไรในโรงเรียนดูเธอสิเนี่ยแหมวันนี้รสชาติจริง
ครูจะไปแต่งเองหรือไง
ห้ามแต่งหน้าอย่างนี้มาโรงเรียน
ครูยืดไม่ได้นะ ซื้อมาแพง
ไม่ได้เกลลี่เอาอะไรมา
ไม่ได้เอาอะไรมาค่ะ
ดูสิฉันเห็นโย
ไม่มี
เร็วๆ
ไม่มี
เกลลี่
เอ้ยครูกระเป๋าหนูนะ
ไม่ได้ห้ามเอาของแปลกปลอมเข้าห้องเรียน
เฮ้ยนี่มันเนี่ยสมุดดูปากกาหนู
ไม่มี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 เธออย่ามา
โอ้ครูก็ยืดอ่ะ
ไปเลย
ไม่อยากเรียน
ไปแล้ว
ยึดเลย
บอกแล้วว่าอย่าเอาอะไรมาในโรงเรียนถ้าเอามาฉันก็ยึดหมดนั่นแหละ
เอานักเรียนชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานายก
อะไรครู
มาพามาเข้าห้องเรียน
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
เอามากรอกน้ำกินที่ตู้กดน้ำที่โรงเรียน
กุญแจ
ยึดกุญแจรถ
มา
โอ้โห
ไม่มีอะไรครู
แล้วผมกับตีกลับบ้านไงอ่ะ
ค่อยมาเอาตอนเย็นสิ
เอาครูใครกุญแจรถเอง
แก้วน้ำผมอุตส่าห์ลดโลกร้อน
ไม่ต้อง
เขารณรงค์กันอยู่ทั่วโลกตอนเนี้ย
ทำไมฉันไม่เข้าใจพวกเธอไม่รู้
ไม่ผมไม่เข้าใจครูเหมือนกันผมไม่เข้าใจครูเหมือนกัน
ครูของโบราณก็เงี้ยโอ้
ครูไม่เหมือนครูไอ้นี่เลย
no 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 no
ไม่เหมือนครูคนใหม่เลยไม่ยึดด้วย
ไม่ป้ามาตีเขาดูเดี๋ยวเขาเดี๋ยวน
ายกฉันบอกให้เธอเอามา ครูคะ
เรียนจะสายแล้วจะสายแล้ว
มาสายเหรอคุณสวัสดีค่ะ
ครูเร็วๆเข้าเร็วเดี๋ยวครูจะปิดประตูแล้วจะปิดประตูแล้วเร็วๆนะเดี๋ยวไปเข้าห้องด้วย
เออเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครูครู
ไปเร็วไป
เร็วๆสายแล้วเดี๋ยวคุณน้ำหนึ่งปิดประตูนะโอ้ดีนะคุณน้ำหนึ่งไม่มาทันอ่ะอย่างนั้นน้องเรียนไม่ได้เข้าห้องเรียนกันแน่เลย
เดี๋ยวมาเข้าเรียนก่อนนะเดี๋ยวผมเรียนแล้ว
หยุดหยุดพวกเธอหยุด
อะไรครู
มันสาย
อีกหนึ่งนาทีครูอีกนาทีนึงถ้าครูไม่เยอะมันทันไปครับ
สายว่าครูเนี่ย
ไม่ได้กลับมาเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะ
สายเธอก็ต้องโดนทำโทษ
ลุกทุกวัน
ทำโทษอะไรคะ
เกลลี่เธอมานี่เลยเธอไม่ต้อง
เฮ้ยเพื่อนมานี่
เนี่ยถ้าครูไม่ยื้อก็ไม่สายหรอกเนี่ย
ก็เธอเข้าสายประตูเข้าสายไปแล้ว
ครูบอกอีกหนึ่งนาทีอีกตั้งหนึ่งนาที
วันนั้นรีบไม่มาเลยนาฬิกาครูเธอเลยมากัน5 นาที
โอ้โหตั้งถูกหรือเปล่าดินี่เหลืออีก30 วิไปเข้าแถว
วันนั้นครูยังมาสายตั้ง10 นาทีเลย
หยุดไม่ต้อง
ที่ครูมาสาย10 นาทีครูโดนอะไรบ้างฮะ
มันเป็นอดีต
ไม่ได้อดีตเมื่อวานเลยเนี่ยเมื่อกี้เลยเนี่ย
เมื่อวานหนูอาสายก็เป็นอดีต
เมื่อ5 นาทีที่แล้วคืออดีตไป
ใช่โอ้ช่างมันเถอะ
นายกลุกนั่งเกลลี่จุดดีๆเธอ
ที
10 ที
โอเค
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ลุกนั่งอะไรของเธอ
ลุกนั่งแบบกระเทยไงครับ
ใช่ค่ะ
ไปต้องทำโทษเสร็จแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปแล้วเบื่อพวกเธอถ้าเข้าหลังมานะ
ก็เบื่อ
ให้ลุกนั่งแบบกระเทยให้หมดเลย
ใช่ใช่
ดูอะไรเนี่ย
ดูใจร้าย
ไป
ไปโดดเป็นกับแปลงออกเนียน
เบื่อจริงๆเลยเด็กพวกนี้มาสายทำโทษก็บ่นแล้วก็ชอบมาสายกัน
ได้ครูน้ำหนึ่งออก